สี่สาม สาม ห้าสาม สี่ ห้า ห้า สามห้า ห้า ห้า สาม ห้า สาม ห้า สาม สี่ สาม สี่ ห้า ห้า สาม สามสี่ ห้า สาม สาม สี่ สี่ สาม สี่ ห้า สาม สี่ สาม สี่ ห้า สี่ สี่ สี่
คู่ต่อไปครับบอเร่ครับบอเร่จากภูเก็ตครับ
ห้าได้ได้แต้มครับ ห้า สี่ ห้า
ครับควนโดนเอครับควนโดนเอยังไม่พร้อมครับ
สาม
ทีมต่อไปครับทีมต่อไป
สาม สาม
บอเร่ภูเก็ต
สี่ ห้า
กับควนโดนเอสตูลครับ
สี่ สาม
คู่ต่อไปครับเตรียมให้พร้อมครับทั้งสองทีม
นักกีฬาไม่ต้องวิ่งครับนักกีฬาไม่ต้องวิ่ง สี่ห้า สี่ สี่ สาม สาม
ทีมต่อไปครับทีมต่อไปบ่อแร่ครับบ่อแร่จากภูเก็ต
เจ็ด สาม เจ็ด
แล้วก็อีกทีมหนึ่งครั่บจากพรุไนเอครับก็ยาวใหญ่ครับเตรียมให้พร้อมครับทั้งสองทีมครับ
สี ห้า สาม
เมื่อคู่นี้เสร็จนะครับ
สาม สี่ ห้า สี่
คู่ต่อไปครับบ่อแร่
สาม สี่
จาก
ห้า
ภูเก็ต
สาม
แล้วก็
สี่
พรุไนเอจากจากเกาะยาวใหญ่ครับเตรียมให้พร้อมครับทั้งสองทีม
สี่ เจ็ด สาม สาม สี่
ตอนนี้ที่
ห้า
กำลังแข่งอยู่นี่ครับ
สาม ห้า
บ้านทุ่งครับนำทีมโดยบางโฮมบ้านทุ่ง
ห้า
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งครับ
ห้า สี่
ควนโดนบีครับจากสตูล
ห้า ห้า
บางโฮมรอดไปรอดบางโฮม
สามสี่ ห้า
บันทุ่งครับบันทุ่ง ตอนนี้ทีมที่คะแนนนำอยู่ครับก็มีสายเจริญครับจากนครศรีธรรมราช
สี่ ห้า
สามพันห้าสิบเอ็ดคะแนน
สี่สาม ห้า
สายเจริญครับจากนครศรีธรรมราช
สี่ สี่ห้า สาม ห้า สี่ สาม สี่ห้า สี่ สี่ สาม เจ็ด สามห้า ห้า สี่ สาม สามสี่ ห้า สาม สามสี่ สาม ห้า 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 สี่ เจ็ด ห้า สาม ห้าสาม สี่ ห้า สี่ สาม
ยินดีต้อนรับครับรองนายกอบตสายไทยครับ
สาม
ประชิดเจโสครับ วันนี้ก็ประชุมมาเชียร์ครับในสนาม
สาม
พรุ่งนี้เตะบอลนะครับนำเจ้าสัว
สาม สี่
มานั่งตรงนี้มานั่งตรงนี้รอง
สาม สาม ห้า